สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องกาฟิวส์ ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ก็เป็นงานแรกของพวกเรานะครับ ทีมงานสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้ก็คือรถบัสของเราทั้งหมดจะมีสี่คันนะครับ อันนี้คันที่หนึ่ง อันนี้คันที่สอง คันที่สาม อันนี้ก็คือคันที่สี่นะครับ พร้อมออกเดินทางแล้ว วันนี้ไปเล่นที่บขสขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ประชุมกันอยู่นะครับ ด้านในนะ อุปกรณ์ก็มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวอีกสักครู่นะจะพาขึ้นไปชมบนรถนะ แต่ตอนนี้ก็ดูก่อน อันนี้คือของฟิวเอง มีพัดลมหนึ่งตัว <laughs> แล้วก็กระถางน้ำอีกหนึ่งนะ เพื่อที่จะไปทัวร์ <laughs> เรียกว่าไปทัวร์ เรียกว่าไปแสดงงานแรกที่ขอนแก่นนะครับ นี่ก็กำลังประชุมกันอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูบนรถนะครับ บรรยากาศการเดินทาง เราขึ้นรถคันนี้นะครับคือขึ้นรถคันนี้ ก็จะชุลมุนนิดนึง คนค่อนข้างเยอะ มองเผินๆเหมือนกำลังจะไปต่างจังหวัด นี่เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนรถครับ
เธอขึ้นข้างไหน
อันนี้ทัพทิมปัทมาฮะ ขึ้นคันไหนฮะ โอ้ยคันนู้น เดี๋ยวเจอกันที่งาน โอ้โห ลิฟต์เลย ไปกันฮะ อุ้ยน่ารักจังเลย อันนี้ใครเนี่ย
ง่วงมาก
ทำไมง่วง ไปทำอะไรมา
ทำชุดทุกคนทำชุดตั้งแต่ ทำชุดนอนตีสองตื่นเจ็ดโมงเช้ามาเตรียมของออกงานวันแรกเหนื่อยมากเลยดูตาจะหลับแล้ว
อุ้ย เออ เดี๋ยวรอดูบนเวทีวันนี้บขสขอนแก่น
แต่ก็สู้เด้อทุกคน
อุ้ยทำไมนะ ทำไมออนไลน์ขนาดนี้
หน้าอ่อนล้ามาก
โอเคครับไปดูบนรถดีกว่า ดูซิจะนั่งกับใคร
พัดลมใครนี่พัดลมพิเศษ แนนมันเดือดหรือยังนี่ เดี๋ยวแต่มันดันลงอีกเดี๋ยวถูกประกอบ
ไม่
นั่งในใจไม่ได้หรอ ได้ สวัสดีค่ะ
อุ้ย นั่งตรงข้ามกับน้องเจเจ
ของหลายแห้งพี่น้องเลย
โอ้ย
หลายบักคัก
ก็ไม่หลายนะ สองมือเต็ม
เบิ่งเต็มอยู่
มันอาจจะมืดนิดนึงนะทุกคน
เสือเป็นยังหอยเต็มมึงก็ดันออกมาให้
โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ นอนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ขอนแก่นครับ บ๊ายบาย